สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ไม่ง้อยานะครับผมวันนี้ episode ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการบอกลาโรคนิ้วล็อคนะครับผมโรคนิ้วล็อคนี่เป็นโรคที่เขาเรียกว่า top hit นะครับในกลุ่มคนไข้ที่มาเจอหมอกระดูกนะฮะจะมามีปัญหาเรื่องปวดนิ้วนะครับผมแล้วก็มีพิสัยของการขยับนิ้วลดลงการปวดนิ้วส่วนใหญ่ก็จะอาจจะปวดทั้งนิ้วนะครับหรือว่าปวดตรงโคนนิ้วเป็นหลักนะครับผมทำงานไปแล้วจะยิ่งปวดถ้าทำงานไปอยู่อาอาจจะมีปัญหาคือนิ้วล็อกนะครับผมล็อกก็คืองอแล้วก็อาจจะเหยียบไม่ออกสุดท้ายอาจจะต้องเอาค่อยๆเอานิ้ว อีกด้านดึงออกนะครับผมอันนี้คือปัญหาที่คนไข้จะมาเจอเรานะครับก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงเรื่องการวิธีการรักษาหรือว่าวิธีการแก้ไขเราต้องรู้สาเหตุหลักๆก่อนนะครับอันนี้ผมจะค่อยๆอธิบายนะครับผมปกติแล้วการกำมือของเรานะครับ กำมือเนี่ยนะครับที่จะใช้งานหยิบจับอะไรเนี่ยมันจะเกิดจากการที่มีการดึงรั้งของเส้นเอ็นเส้นเอ็นของเราเนี่ยที่จริงมันมันอยู่ตรงแขนนะครับในการกำมือตรงแขนนี้นะครับแล้วมันจะวิ่งมาเป็นเส้นเอ็นเส้นนี้นะครับที่ผมวัดวาดไว้เนี่ยนะครับอ พอมีการดึงดึงของเส้นเอ็นนิ้วมันก็จะค่อยๆงอลงมาอย่างนี้นะครับ เป็นการหดเกร็งของกล้ามเนื้อตรงแขนนะครับแต่ว่าตรงแขนเนี่ยส่งเส้นเอ็นเส้นเล็กๆมาที่มือเพราะว่ามือเราเนี่ยการทำงานของมันเยอะนะครับไม่ใช่แค่งออย่างเดียวอันนี้พูดถึงการทำการงออย่างเดียวนะครับซึ่งสัมพันธ์กับโรคนิ้วล็อกนี่นะครับ ถ้าเกิดมีเฉพาะเส้นเอ็นเนี่ยจะพบว่าถ้าเกิดเรามีการดึงของนิ้วเนี่ยเส้นเอ็นเนี่ยจะอยู่ห่างจากกระดูกนะครับทำให้มีการเสียแรงในการดึงนะครับแล้วก็เป็นเส้นเอ็นโผล่มาจากนั้นแล้วร่างกายเราก็จะมีการปลอกเส้นเอ็นเป็นจุดๆนะครับอย่างเช่นตรงจุดนี้ก็จะมีปลอกเส้นเอ็นนะครับเรียกว่า เอ วัน Pulley ก็จะมีจุดต่างๆอีกหลายจุดนะครับแต่ว่าปัญหาหลักๆของเราก็คือ เอ วัน Pulley คือจุดนี้ ก็คือเป็นปลอกเส้นเอ็นนะครับอยู่ตำแหน่งโคนนิ้วเพื่อล็อกเส้นเอ็นเนี่ยไม่ให้มันออกจากห่างออกจากกระดูกนะครับปลอกเส้นเอ็นเนี่ยปกติก็จะมีการลื่นการขยับเนี่ยอย่างไม่มีการติดขัดนะครับอยู่เสมอเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่มีการทำให้ปลอกเส้นเอ็นมีการอักเสบตรงนี้นะครับอักเสบ มันก็จะล็อกมันก็จะบีบเส้นเอ็นนะครับทำให้เส้นเอ็นไม่สามารถขยับได้ปกติมันก็จะขยับลื่นอย่างนี้นะฮะ พอบีบมากๆมันก็ติดติดมากเส้นเอ็นก็ไม่ขยับมันก็เลยเป็นปัญหาที่เรียกว่านิ้วล็อกในภาษาอังกฤษเรียกว่า trigger finger หรือถ้าจะเรียกตามศัพท์แพทย์ก็เรียกว่าโรคปลอกหุ้มนิ้วอักเสบนะครับผม อ่าพอมีการอักเสบมันก็มีอาการปวดตามมามีการอักเสบก็มีการขยับของนิ้วได้น้อยลงนะครับผม สาเหตุหลักๆที่คนไข้ชอบถามนะฮะว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดจากสาเหตุอะไร สาเหตุหลักๆก็คือหนึ่งก็คือ มีการใช้งานของนิ้วเยอะเราจะพบได้ในกลุ่มที่เป็นคนวัยกลางคนนะครับแล้วก็อาจจะต้องพิมพ์ดีดหรือว่าทำงานทางเกษตรกรที่ต้องมีการหยิบจับของเยอะหรือว่ากลุ่มพวกช่างทำผมรวมไปถึงแม่ครัวกลุ่มนี้ที่ใช้งานนิ้วเยอะๆนะครับในการกำมือทำอะไรนะครับ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่อาจจะไม่ได้ทำงานเยอะมากแต่ว่ามีมีโรคร่วมนะครับโรคร่วมก็อย่างเช่น มีรูมาตอยด์เป็นเกาต์นะครับหรือว่าเป็น เอส แอล อี หรือโรคพุ่มพวงเนี่ยซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะมีการอักเสบของกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นรอบๆตัวนะครับพอมีการอักเสบของปลอกเส้นเอ็นมันก็เลยเริ่มมีอาการบีบกดของเส้นเอ็นนิ้วนะครับก็ทำให้เกิดโรคนี้ได้นะครับดังนั้นสรุปเป็นสองกลุ่มหลักๆนะครับคือกลุ่มหนึ่งคือใช้นิ้วเยอะใช้มือเยอะกลุ่มที่สองก็คืออาจจะใช้ไม่เยอะมากแต่ว่ามีโรคร่วมนะครับก็คือโรคการอักเสบอย่างยกตัวอย่างเช่นรูมาตอยด์หรือเกาต์ครับผม ส่วนการรักษานะครับผมการรักษา จริงๆแล้วพอเรารู้สาเหตุว่ามันเกิดจากการใช้งานเยอะเราก็ต้องพักครับหนึ่งก็คือต้องพักมือ พักนิ้วนะครับอาจจะร่วมกับการประคบอุ่นเอามือประคบในน้ำร้อนหรือว่าถุงน้ำร้อนนะครับก็อันนี้ก็จะช่วยลดอาการปวดได้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องรับประทานยารับประทานยาแก้อักเสบนะครับในกลุ่มที่เรียกว่า เอ็นเซด นะครับคือกลุ่มที่เป็นยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับก็อันนี้ก็จะช่วยลดได้หรือว่าทานยากลุ่มพวกลดการบวมไอ้อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับผม ถ้าเกิดเราพักมือแล้วแล้วก็รับประทานยาแล้วไม่หายนะครับถัดไป step สองก็คืออาจจะต้อง ฉีดยากลุ่มอนุพันธ์สเตียรอยด์เข้าตรงปลอกเส้นเอ็นโดยตรงนะครับอันนี้ทางหมอกระดูกก็จะเป็นคนเป็นคนฉีดให้นะครับก็ฉีดปุ๊บก็จะหายอักเสบหายบวมพอปลอกเส้นเอ็นยุบบวมปุ๊บเส้นเอ็นก็จะกลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมก็คือ มีการวิ่งตามลอดปลอกเส้นเอ็นได้ปกตินะครับคนไข้ก็จะถามว่าเอ๊ะถ้าเราฉีดไปแล้วมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนแต่ตอบตรงๆก็คือว่าที่จริงฉีดปุ๊บจะหายอักเสบเลยก็จะกลับไปใช้งานได้ดีแต่ว่าพอเรา ไม่มีวิธีการป้องกันหรือว่าไปทำงานเยอะๆซ้ำๆเนี่ยมันก็จะเกิดอาการอักเสบอีกรอบทำให้เป็นใหม่นะครับ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเป็นใหม่แล้วฉีดมากกว่าสามครั้งเนี่ย เราก็แนะนำให้ผ่าตัด ผ่าตัดก็คือเราก็ไปเปิดแผลตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ตัดปลอกเส้นเอ็นทิ้งเลยก็มีคนไข้ถามอีกว่าถ้าตัดเรียบร้อยแล้วมีโอกาสผ่าตัดเรียบร้อยแล้วมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำอีกหรือเปล่า หมอก็บอกว่า ถ้าเราผ่าตัดได้ดีนะครับโอกาสเป็นซ้ำก็จะน้อยนะครับน้อยกว่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือปกติผ่าเสร็จหายเลยนะครับนิ้วนั้นแต่คือก็ต้องระวังว่ามันจะเป็นนิ้วอื่นอีกนะครับเพราะว่า มือข้างหนึ่งมีห้านิ้วก็อาจจะเป็นนิ้วอื่นอีกนะครับโอกาสที่จะเป็นซ้ำในนิ้วนั้นเนี่ยน่าจะน้อยละเพราะเราตัดปัญหาออกนะครับ เรามีวิธีการทำกายภาพง่ายๆนะครับอยู่ที่บ้านโดยการยืดเส้นเอ็นนะครับการยืดเส้นเอ็นเนี่ยก็คือจะทำให้เส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นเอ็นเนี่ยเล็กลงนะครับมีการยืดหดยืดหดนะครับทำให้มีการขยับของเส้นเอ็นเนี่ยรอดปลอกหุ้มเส้นเอ็นได้ง่ายขึ้นนะครับผมวิธีการทำง่ายๆนะครับก็คือยกมือขึ้นมานะครับอย่างนี้นะครับ เหยียดออกไปตรงให้ตรงนะครับแล้วก็ค่อยๆงองอเฉพาะข้อมือนะครับลงมาโดยใช้มืออีกข้างนะครับ กดลงมาอย่างนี้นะครับให้มันทำ ประมาณเก้าสิบองศานะครับนับค้างไว้ หนึ่งถึงสิบ นะครับผม แล้วก็ค่อยๆยกมือออกมา เป็นด้านหน้านี้นะครับแล้วค่อยๆงอมือ เก้าสิบองศาไปทางด้านหลังนะครับแล้วก็เอามือข้างช่วยดันเลยนะครับนับ หนึ่งถึงสิบ นะครับผม ก็อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับ ส่วนท่าที่สองนะครับก็คืออาจจะมีการฝึก ตรงนิ้วนะครับเป็นการกำนิ้วนะครับก็ท่านี้ถ้าเกิดมีอาการปวดก็ยังไม่แนะนำให้ต้องทำนะครับก็โดยการงอนิ้วนะครับ ค่อยๆงอนะครับ นับหนึ่งถึงห้านะครับแล้วงอเพิ่มนะครับ สุดท้ายกำสุดนะครับอาจจะใช้มืออีกข้างนะครับในการดัน นิ้วที่มันมีปัญหาเนี่ยมันอาจจะ กระเดิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกวิธีนะครับที่ทำให้ ช่วยทำกายภาพได้นับหนึ่งถึงห้านะครับแล้วก็ปล่อยนิ้วมา ท่าสุดท้ายนะครับที่จะสอนคือท่าที่เป็นการงอนิ้วข้างหลังนะครับก็คืออ่าทำท่านี้นะครับก็คืองอนิ้วตรงบริเวณส่วนกลางกับส่วนปลายนะครับอย่างนี้นะครับส่วนต้นเนี่ยพยายาม ดันกลับไปข้างหลัง ในรายที่คนไข้ที่เป็นไม่มีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกนะครับก็ จะงอนิ้วได้อย่างนี้นะครับงอไปด้านหลังได้ประมาณถึงเก้าสิบองศาแต่กลุ่มที่มีการติดขัดของนิ้วหรือว่ามีการอักเสบของปอกเนี่ยมันจะดันกลับไปมากไม่ค่อยได้นะครับ ในกรณีท่าที่สองกับท่าที่สามเนี่ย ถ้ามีการอักเสบหรือมีการปวดอยู่ก็ไม่ต้องทำนะครับกายภาพที่ดีที่สุดอีกท่าหนึ่งก็คือการเอามือแช่ในน้ำอุ่นนะครับอาจจะหาถังน้ำอุ่นนะครับแล้วก็มือแช่ประมาณสิบวินาทีนะครับอาจจะแช่แล้วก็ค่อยมายืดเส้นเอ็น แบบที่ผมสอนทั้งสามท่าก็ได้นะครับผม ก็อันนี้เป็นวิธีการเรียกว่าทำกายภาพง่ายๆที่บ้านนะครับผม ส่วนวิธีการป้องกันการเป็นซ้ำนะครับเราก็ต้องลดการใช้มือแล้วก็มีการใช้มือที่ถูกต้องนะฮะยกตัวอย่างนะครับก็คือถ้าสมมุติเราไปจับจ่ายซื้อของเนี่ยถุงหิ้วพลาสติกที่เขาแจกมาเนี่ยอันนี้ไม่ควรใช้เลยควรจะใช้ถุงผ้าหรือว่าตะกร้านะครับ คล้องตรงแขนนะครับคล้องตรงแขนเพื่อป้องกันไม่ให้เราต้องเอามือเข้าไปดึงยกอย่างนี้นะครับการดึงยกอย่างนี้จะเป็นสาเหตุหลักนะครับทำให้เกิดปัญหาคือปลอกนิ้วอักเสบหรือว่านิ้วล็อกนะครับผมหรืออาจจะต้องใช้ถุงมือนะครับใส่ทำงานนะครับเพื่อทำให้เราจับกระชับขึ้นอย่างเช่นแม่ครัวก็อาจจะต้องใส่ถุงมือเพื่อจับกระทะหรือตะหลิวที่มันแน่นขึ้นนะครับผม ก็ลดการที่เราต้องออกแรงเยอะๆนะครับในการกำมือนะครับผมแล้วก็อาจจะต้องใช้หาตัวช่วยนะครับในการทำงานบ้านอย่างเช่นเครื่องซักผ้าเรามีปัญหามากๆตรงเราจะบิดบิดผ้าเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามีการใช้เครื่องซักผ้าหรือเครื่องปั่นก่อนนะครับก็จะใช้ลดแรงการบิดลงหรือว่าแค่สะบัดตากนะครับผมในจุดนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับหรือถ้าเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่นต้องพิมพ์งานบ่อยๆก็อาจจะต้องทำไปสักสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงก็อาจจะต้องพักนิ้วนะครับ อาจจะมีการประคบร้อนหรือว่านวดนะครับผมในกลุ่มนี้ก็จะช่วยได้นะครับสุดท้ายถ้าเกิดเป็นซ้ำบ่อยๆก็อาจจะต้อง ทำกายภาพเพิ่มนะครับอาจจะต้องไปพบคุณหมอละแล้วก็ทำท่ากายภาพที่ผมสอนดังก่อนหน้านี้นะครับผมเพื่อที่จะลดภาวะการเป็นซ้ำนะครับผมสุดท้ายผมก็ ขออวยพรให้ทุกคนไม่เป็นโรคนิ้วล็อกนะครับ สวัสดีครับผม